เจ้าของตลาดเผยชีวิตแม่ค้าขายของบริจาคไล่ก็ไม่ไป จากที่มีกระแสรุนแรงเป็นอย่างมากในโลกโซเชียล นั่นก็คือมีแม่ค้าคนหนึ่งนำของบริจาคจากตู้ปันสุข เช่นมาม่า นมกล่อง ปลากระป๋อง และขนมต่างๆ มาวางขายที่ตลาดนัดแห่งหนึ่ง โดยวางที่พื้นในจังหวัดปทุมธานี ทำให้ถูกวิจารณ์เป็นอย่างมากในโลกโซเชียล หลังจากที่เป็นประเด็นรุนแรง ทางด้านเจ้าของตลาดได้ออกมาเปิดเผยว่า หลังจากที่รู้ว่าของที่นำมาเป็นของบริจาค ก็ได้ห้ามแม่ค้าคนนี้แล้ว และไม่ให้เข้ามาขายของที่ตลาดอีก ซึ่งทางด้านผู้ดูแลตลาดยังได้เล่าต่ออีกว่า ป้าคนนี้เป็นคนในบริเวณแถวตลาด โดยพักอยู่กับลูกหนึ่งคนและป้าหนึ่งคน อายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี ซึ่งแม่ค้าคนนี้มีอายุประมาณ สามสิบ ปี โดยเท่าที่สังเกตเห็นผู้หญิงคนนี้จะชอบเอาของเข้ามาขายในช่วงเย็นๆ แต่ทางตลาดไม่สนับสนุนให้ขายของบริจาคอยู่แล้ว เลยได้สั่งห้ามเด็ดขาด แต่พอทางด้านคนดูแลไม่อยู่ แม่ค้าคนนี้ก็จะนำมาวางขายอีก ล่าสุดก็ได้ตักเตือนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจะพยายามเฝ้าดูไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ